สำหรับโจทย์ข้อนี้เราจะแทนค่า n เท่ากับ1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 30 หลังจากนั้นก็เอามาบวกกันนะ ก็จะได้แบบนี้ออกมานั่นเอง ก็เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เลขยกกำลังเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูก่อนว่าเลขยกกำลังตัวไหนเนี่ย มันจะเริ่มวนกลับมาซ้ำเดิมนะ ก็เลยมาพิจารณาที่กำลังหนึ่งก่อน มันก็ต้องมีค่าเท่ากับตัวเดิม 1 ส่วนรูท2บวก 1 ส่วนรูท 2i ใช่ไหม ถ้ากำลังสองสมบูรณ์ล่ะ ก็ใช้สูตรนะ หน้ากำลังสอง บวก2หน้า หลัง บวกกับ หลัง กำลังสอง ก็ได้ i นั่นเอง ถ้ากำลังสามสมบูรณ์ล่ะ ก็ใช้สูตรเลย หน้ากำลังสามบวก3หน้ากำลังสองหลัง บวก3หน้า หลัง กำลังสอง บวกหลังกำลังสาม ก็คิดเลขกันออกมานะ จะได้ลบ1ส่วนรูท2บวก1ส่วนรูท 2i ถ้ายกกำลัง4สมบูรณ์ มันก็คือยกกำลังสองสมบูรณ์ก่อน แล้วยกกำลังสองอีกทีตามหลัง ก็จะกลายเป็น i กำลังสอง ก็คือลบ1ถ้ายกกำลัง5สมบูรณ์ มันก็คือยกกำลัง4สมบูรณ์ คูณกับกำลัง1ถ้ายกกำลัง6สมบูรณ์ มันก็คือกำลัง2สมบูรณ์ก่อน แล้วก็ยกกำลัง3ตามหลัง ก็คือ i กำลัง3ก็ต้องได้ลบ i ถ้ายกกำลัง7สมบูรณ์ ก็คือยกกำลัง6สมบูรณ์ก่อน แล้วก็คูณกับกำลัง1ถ้ายกกำลัง8สมบูรณ์ มันก็คือ ยกกำลัง2สมบูรณ์ก่อนแล้วยกกำลัง4ตามหลัง ก็คือ i กำลัง4ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ถ้ายกกำลัง9สมบูรณ์ ก็คือยกกำลัง8สมบูรณ์นี่แหละ แล้วคูณกับกำลัง1เห็นไหมมันจะมีค่าเท่ากับ กำลัง1เลย เจอละตัวนี้แหละ เริ่มวนกลับมาซ้ำเดิมที่กำลัง9สมบูรณ์ ถ้ากำลัง9สมบูรณ์ก็จะไม่มีค่าเท่ากับกำลัง1กำลัง10สมบูรณ์มีค่าเท่ากับกำลัง2สมบูรณ์ กำลัง11สมบูรณ์มีค่าเท่ากับกำลัง3สมบูรณ์ใช่ปะ ก็จะวนวนรอบๆซ้ำกลับมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยทีละ8ตัว ก็จะวนกลับมาทีละ8ตัวเนี่ย ดังนั้นถ้ายกกำลังไปจนถึง30อ่ะจะต้องเอา8ไปหาร ถ้าเอา8ไปหาร30อ่ะมันก็8 3 24ใช่ไหม ก็จะต้องไปคิดที่ยกกำลัง25สมบูรณ์26 27 28 29 30แล้วมาบวกกัน แต่ก่อนอื่นลองเอา8ตัวนี้มาบวกกันดูกันจะได้ผลลัพธ์อะไรออกมา ก็1ส่วนรูท2เนี่ยก็หักล้างกันไป1ส่วนรูท 2i ก็หักล้างกันไป i ก็หักล้างกันไป1ส่วนรูท 2i ก็หักล้างกันไป ลบ1กับ1ก็หักล้างกันไป ลบ1ส่วนรูท2กับ1ส่วนรูท2ก็หักล้างกันไปแสดงว่า8ตัวนี้บวกกันมีค่าเท่ากับ0ถูกไหม ดังนั้น มันจะมีค่าเท่ากับ0น่ะไปจนถึงกำลัง24สมบูรณ์ พอกำลัง25สมบูรณ์เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับกำลัง1กำลัง26สมบูรณ์ก็มีค่าเท่ากับกำลัง2สมบูรณ์ ตัวนี้ก็27ตัวนี้ก็กำลัง28ตัวนี้ก็กำลัง29ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับกำลัง30สมบูรณ์นั่นเอง เพราะนั้นเราต้องเอาเลขยกกำลัง25 26 27 28 29 30เอามาบวกกันเนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูอีกทีหนึ่ง1ส่วนรูท2ก็ หักล้างกันไป1ส่วนรูท 2i ก็ หักล้างกันไป i ก็ หักล้างกันไป สรุปแล้วก็เหลือเพียงแค่3ตัวใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับ ลบ1ลบ1ส่วนรูท2แล้วบวกกับ1ส่วนรูท 2i ก็จะกลายเป็น ลบรูท2ลบ1ทั้งหมดหารด้วยรูท2บวกกับ1ส่วนรูท 2i ก็จัดรูปเอารูท2คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะเพื่อจะได้ไม่ติดรูท นี่ก็คือคำตอบสำหรับโจทย์ข้อนี้นั่นเอง